แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น
ตื่นเช้าเชียวนะแวว
คุณสีก็เหมือนกันนะคะพักนี้เห็นตื่นเช้าเช้า
มาเป็นหูเป็นตาแทนน้าแหม่มเหรอ
คือ พี่แหม่มเขาเป็นห่วงนะคะ
ฝากบอกน้าแหม่มด้วยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วง ผมรู้ตัวว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ กำลังสนุกเลยทีเดียว
คุณศรีคะ หนูขวัญกำลังมีคนอื่นใช่ไหมคะ
แหม มิ่งขวัญเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกนี่คะก็ต้องมีไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่าบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะคุณพี่
แต่ดิฉันดูออกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาถึงขนาดมาแย่งหนูขวัญไปจากตาเอได้ มันเป็นใครมาจากไหนคะ
คือ ผู้ชายคนนี้ก็เพิ่งมารู้จักกับมิ่งขวัญได้ไม่นานแล้วล่ะค่ะ คือน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรสักเท่าไหร่บ้านช่องก็ยังไม่เคยให้เข้าเลยนะคะแหมยังไงซะน้องนี่ก็เชียร์ตาเออยู่แล้วเนี่ยคนคุ้นเคยกันมาตั้งนานเนี่ย น้องจะไปเห็นคนอื่นดีกว่าได้ยังไงล่ะคะ
แล้วทำไมคุณศรีถึงให้หนูขวัญออกไปกับนายคนนั้นได้ล่ะ ขนาดตาเอตามไป ยังโดนตบกลับมาเลย
โธ่ คุณพี่ขาก็วันนั้นที่ตาเอตามไปเนี่ยก็ไปยื้อยุดฉุดกระชากกันจนมิ่งขวัญเขาตกใจนะคะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรรุนแรงเลยนะคะ น้องรับรองได้เลยนะคะว่ามิ่งขวัญเขาไม่มีเจตนาค่ะ และน้องก็ยืนยันได้เลยนะคะว่ามิ่งขวัญเนี่ยเขาไม่เคยมองใครเลยนะคะนอกจากตาเอจริงๆนะคะ
ถ้างั้น ทำไมไม่ให้หนูมิ่งขวัญเนี่ย มั่นกับตาเอไว้ก่อนล่ะ
อะไรนะคะ มั่นเลยเหรอคะ
ใช่ เมื่อคืนเนี่ย ฉันคุยกับตาเอแล้ว ตาเอเนี่ย ร้อนใจยิ่งกว่าฉันซะอีก
เอาอย่างนี้ดีไหมคะเดี๋ยวน้องเนี่ยจะไปคุยกับมิ่งขวัญเองแล้วเรื่องหาฤกษ์มั่นอะไรเนี่ยน้องจะเป็นคนจัดการทุกอย่างแล้วถ้าได้เรื่องยังไงเนี่ยน้องจะรีบเรียนให้คุณพี่ทราบดีไหมคะ
ตกลง ฉันจะรอฟังคำตอบว่าเมื่อไหร่ หวังว่าคงจะไม่นานเกินรอนะ คุณศรี
ค่ะคุณพี่
งั้นขอตัวกลับก่อนแล้วนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าคะ คุณป้าคะอย่าเพิ่งไปค่ะ คุณป้าคะเดี๋ยวค่ะ
มีอะไรเหรอยายมีน
คือว่าคือมินบังเอิญได้ยินเรื่องที่คุณป้าคุยกับคุณแม่ค่ะที่คุณป้าจะให้พี่เอมั่นกับพี่ขวัญนะคะ คือ มินว่าคุณป้าไม่ต้องรอให้คุณแม่หาฤกษ์มั่นหรอกนะคะมินว่าให้พี่เอแต่งกับพี่ขวัญเลยดีกว่าค่ะ
เอ๊ะยังไงเนี่ยฮะยายมิน พูดอีกก็จะแต่งเองงั้นแหละ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กไม่เกี่ยว
เดี๋ยวค่ะคุณป้าคะคุณป้าคะ
อะไรอีกล่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ มันร้ายแรงมากเลยนะคะคุณป้า คือ ก็ คุณป้าคะ
อะไรอีกล่ะ มีอะไร
คือ คุณป้าคะ คุณป้า จำพี่ต่อได้ไหมคะ พี่ต่อค่ะ
อะไร อะไรนะยายมินนี่ เธอนี่มันบ้าจริงๆเลย พูดอะไรก็ไม่รู้นี่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องมาพูดชื่อนี้ฉันได้ยินอีกฉันไม่รู้เรื่องโอ๊ยไม่รู้เรื่องเลย
คุณป้าคะ คุณป้าเดี๋ยวสิคะคุณป้า
นี่ถอยไปนะถอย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 ไปเลย
ให้บินอุ้ย คุณป้าคะ คุณป้าฟังมินก่อนสิคะคุณป้าคุณป้านี่มันเรื่องใหญ่นะคะคุณป้าคะคุณป้า
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวัน